สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สาวเยอรมันกรีดร้องลั่นรอยไหม้ทั่วตัว ตายคาชุดว่ายน้ำเพื่อนบาดเจ็บพิษแมงกะพรุนกล่องนะครับ เกิดเหตุสลดกับนักท่องเที่ยว สาวชาวเยอรมันครับ ลงเล่นน้ำทะเลตอนกลางคืนที่เกาะสมุยถูกพิษของแมงกะพรุนกล่อง เข้าที่ร่างกายเสียชีวิต1รายบาดเจ็บ1ราย เพื่อนชาวเยอรมันบอกขณะกำลังเล่นน้ำอยู่นั้นผู้ตายได้กรีดร้องลั่นในทะเล จึงช่วยนำขึ้นฝั่งและพบว่าที่ตามตัวมีรอยไหม้เป็นทางยาวหลายแห่ง จนทราบภายหลังว่าเป็นพิษของแมงกะพรุนกล่อง เมื่อเวลา เที่ยงคืน 30 นาทีครับวันที่ 7 ตุลา 58 ครับ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจตรีอุดมศักดิ์ ทัพพระพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะครับว่ามีนักท่องเที่ยว สาวสัญชาติเยอรมันเสียชีวิตจากการถูกพิษของแมงกะพรุนกล่อง จึงเดินทางไปตรวจสอบภายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะครับ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ นางที ซาชกินนะครับอายุ 20 ปีสัญชาติเยอรมันจากการตรวจสอบสภาพศพผู้ตายอยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีดำ เสียชีวิตจากการถูกพิษของแมงกะพรุนกล่อง โดยพบบาดแผลที่บริเวณขาทั้งสองข้างหน้าท้องหลังและแขน โดยลักษณะของบาดแผลเป็นลักษณะเส้นของหนวดแมงกะพรุน กล่องแดงเต็มตัว นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกรายนะครับทราบชื่อว่านางสาว จิโอวาน่าลาซี่นะครับอายุ 20 ปี สัญชาติเยอรมันนะครับ เพื่อนสาวของผู้ตาย ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเนื่องจากถูกพิษของแมงกะพรุนกล่องขณะเข้าไปช่วยเพื่อนครับ ซึ่งแพทย์ได้ให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการก่อนนะครับ สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้ตายทั้งผู้ตายและเพื่อนครับ พักอยู่ที่บังโล อยู่บริเวณหาดละไมนะครับหมู่ 3 ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยนะครับ โดยเมื่อเวลา 2 ทุ่ม วันที่ 6 ตุลาผู้เสียชีวิตและเพื่อนสาวได้ไปนั่งดื่มเบียร์ริมชายหาด จากนั้นไม่นานเจ้าที่บังกะโลได้ยินเสียงกรีดร้องของ สองนักท่องเที่ยวนะครับ ดังมาจากในทะเลนะครับ จึงได้รีบวิ่งไปดูพร้อมเข้าช่วยเหลือพบนักท่องเที่ยวสาวทั้งสองคน ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะครับตามร่างกายมีรอยเป็นเส้นผื่นแดงนะครับ จึงคาดว่าน่าจะถูกพิษของแมงกะพรุนกล่องนะครับ จากนั้นเจ้าที่บังกะโลได้โทรศัพท์ประสานไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะครับ และศูนย์กู้ชีพเทศบาลนครเกาะสมุย รีบเข้ามาทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยใช้น้ำส้มสายชู ราดที่บริเวณแผลก่อนนำตัวนักท่องเที่ยว สาวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะครับ จากนั้น ด้านนายวิทยาสุขสมประธานชมรมเจ็ตสกีเกาะสมุยครับ กล่าวว่าวันนี้ได้รับแจ้ง จากสมาชิกของชมรมว่า บริเวณหาดละไมพบแมงกะพรุนกล่องจำนวนมากในทะเลบริเวณหาดละไมนะครับจึงได้ประสานไปยังตำรวจน้ำเกาะสมุย และได้ให้เจ็ตสกีออกเตือนนักท่องเที่ยว ให้ขึ้นจากทะเลนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะเกิด ตอนกลางคืนจนทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตนะครับ และเพื่อความไม่ประมาททางชมรมเจ็ตสกีได้ประสานโรงแรมต่างๆที่ติดชายหาดนะครับ ให้เตือนนักท่องเที่ยวให้งดลงเล่นน้ำในทะเลช่วงนี้นะครับ สำหรับเหตุการณ์นักท่องเที่ยวที่ถูกพิษของแมงกะพรุนกล่องเสียชีวิตนั้น ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 สิงหา 2558 นะที่ผ่านมาได้เกิดเหตุกับนางสาวชยานันท์สุรินทร์นะครับ อายุ 31 ปีนักท่องเที่ยวสาวชาวไทยได้เสียชีวิตจากการถูกพิษของแมงกะพรุนกล่อง ที่หาดลิ้นหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมายังพบว่ามีนักท่องเที่ยวถูกพิษของแมงกะพรุนกล่องได้รับบาดเจ็บหลายราย ทั้งในพื้นที่เกาะสมุยและเกาะพะงัน ซึ่งผู้สื่อข่าวจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อหาวิธีแก้ไขต่อไปนะครับ